สวัสดีจากกระบี่ค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกทุกคนตอนนี้นะเรามาอยู่ที่กระบี่แล้วนะคะเรามาพักที่อ่าวนางค่ะแต่ว่าก็คือมันแบบ มันมีดราม่าเว้ยคือซึ่งเราไม่อยากให้มันเกิดขึ้นอะเข้าใจป้ามันรู้สึกไม่ดีอะเธอคือเราจองโรงแรมไว้ใช่ไหมเมื่อก่อนที่เราจะบินกลับมาเมืองไทยใช่ปะคือเราก็แบบคือเวลาเราจองห้องอะอ่าเราก็จะจะได้วิวที่มันดีพอเราได้วิวที่มันดีเราก็แบบจ่ายเงินเพิ่มเพื่อที่จะได้ห้องนั้นอะไรอย่างนี้เนาะแล้วทีนี้คือเราจองอ่ะเป็นแบบ sea view อะไรอย่างนี้แล้วพอก่อนที่เราจะบินมาเมืองไทยสอง เดือนนะคะทาง โรงแรมนะคะได้เปลี่ยนเป็นอีกแบรนด์หนึ่งซึ่งเราไม่ขอเอ่ยชื่อแล้วกันแต่เราก็จะให้ดู อ่าห้องนะคะซึ่งอ่าห้องที่เราจองไว้อะก่อนหน้านี้มัน เราก็จำชื่อห้องไม่ได้เนาะเพราะว่ามันเป็นกับอีกชื่อแบรนด์หนึ่งแต่พอหลังจากที่เขาขายไปเราไม่แน่ใจว่าเขาขายหรือว่าเขาแค่เปลี่ยนชื่อนะคะแล้วเสร็จปุ๊บเขาก็ไปเปลี่ยนชื่อห้องหมดเลยแล้วเราก็แบบว่าเราก็จำไม่ได้ว่าเราอ่าจองไว้เป็นห้องไหนแต่รู้แค่ว่าเป็นซีวิวแต่ทีนี้ ทางโรงแรมนะคะก็ไม่ได้มีแบบอีเมลส่งไปแจ้งเลยเนาะว่าเราน่ะจองเป็นอ่าอ่าโรงแรมห้องนี้นะแต่เขาจะเปลี่ยนเป็นอ่าชื่อห้องนี้นะอะไรเงี้ยนะคะไม่คือไม่มีการอัปเดตอะไรเลยให้เราได้ทราบเลยนะคะจนวันไม่นานมั้งอ่าก่อนที่เราจะบินมาแล้วอ่าเหมือนกับว่าแฟนเราเขาเพิ่งไปสามีเรานะคะเขาเพิ่งไปเห็นว่าเออเนี่ยโรงแรมมันเปลี่ยนจากชื่อเป็นชื่อจากชื่อเก่านะเป็นชื่อนี้นะอะไรเงี้ยซึ่งเขาก็เอ้าแล้วอย่างเงี้ยเบอร์ห้องที่ฉันจองไว้ล่ะ เออมันจะยังไงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อ่ะผ่านตรงนั้นไปนะคะก็คือสรุป ก็คือไม่รู้ไม่รู้เลยว่าห้องมันมันอัปเดตมาแล้วเป็นยังไงแต่ทีนี้คือพอวันนี้เรามาเช็คอินโรงแรมแต่ที่แน่ๆเรารู้แล้วแหละว่าฉันจะต้องได้ห้อง sea view วิวต้องสวยแน่ๆเลยอะไรอย่างงี้นะพอมาถึงปุ๊บพนักงานบอก เออ เหมือนกับว่าห้องนั้นที่เราจองน่ะมันแบบ เออคือเขาเปลี่ยนชื่อแล้วเหมือนกับว่าเขาเขาเรียกห้องนั้นนะว่าเป็น sea view อะไรเงี้ยซึ่งมันไม่ใช่ค่ะแต่ถามว่าห้องสวยไหมห้องสวยค่ะทุกคนอันนี้นะคะเป็นห้องแรกนะคะที่เขาให้เราไปซึ่ง เราไม่ happy มันเป็น city view นะคะ city view คือมองออกไปก็คือเห็นถนนด้านหน้านะคะที่มีรถวิ่งผ่านอะไรเงี้ยถามว่าห้องสวยไหมห้องสวยนะคะน่าน่าอยู่มากๆเลยโรงแรมน่าอยู่นะคะแต่ทีนี้มันมันไม่ใช่ห้องที่เราจองไว้ไงเนาะ แล้วเสร็จปุ๊บ อ่าพอพนักงานคือคือคือ หลักๆเลย ที่ reception อะคือเหมือนว่าเขาโกหกเราต่อหน้าต่อตาตอนที่สามีเราเช็คอินใช่ไหมบอกว่าเนี่ยอ่าห้องนี้แหละมันเรียกห้องห้อง sea view อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเขาพูดอะไรสักอย่างนี่แหละซึ่งแฟนเราบอกมันไม่ใช่เธออย่ามาโกหกฉันต่อหน้าต่อตาซึ่งมันไม่โอเคเธอเข้าใจปะเพราะว่าเราตอนที่เราจองห้องเราจำได้แต่ว่าเราแค่ไม่รู้ว่าห้องมันเป็นห้องมุมไหนหรือว่าอ่าเบอร์ห้องเบอร์อะไรอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วเสร็จปุ๊บสักพักหนึ่งพอเขาให้เรา พนักงานขึ้นมาส่ง กระเป๋าที่ห้อง แล้วเราก็ complain กับ เขาเราไม่ได้ complain เราแค่พูดว่าเออเนี่ยคือทางระบบโรงแรมอะ ตอนตอนที่เขา เปลี่ยนชื่อโรงแรมอะไปมามาเป็นอีกแบบหนึ่งอะทำไมเขาไม่อ่า รักษา ห้องลูกค้าห้องนั้นไว้ที่แบบว่าคุณขายห้องให้กับลูกค้าคนนั้นไปแล้วคุณล็อกห้องไว้ให้เขาสิเพราะว่าพอมาอย่างเงี้ยปุ๊บระบบมันรวนหมดเลยแล้วคนที่จะต้องมานั่งรับหน้ากับลูกค้าก็คือไม่ใช่อีพวกเจ้านายถุงสูงซึ่งเป็นพนักงาน reception ซึ่งเป็นพนักงานต้อนรับซึ่งต้องมารับหน้ากับลูกค้าอย่างเราซึ่งบางทีเขาก็ไม่ได้แบบรู้เรื่อง เพราะว่ามันจะต้องมีเคสเนี้ยแบบเยอะมากๆเลยนะคะในแต่ละวันซึ่งแบบเขา book ห้องนี้มาแล้วเขาได้อีกห้องนึงอะไรเงี้ยซึ่งคุณเสียเงินจ่าย ค่าวิวไปอะแล้วคุณมาได้ห้องที่แบบว่าเห็นถนนอะเออคุณจะจ่ายไปทำไมใช่ไหม แล้วเสร็จปุ๊บ <laughs> ผัวอยากเข้ามาผัวคงร้อนแล้ว <laughs> ไล่มันออกไปอยู่ระเบียง แล้วเสร็จปุ๊บทีนี้ก็คือสักพักหนึ่งเราก็บอกกับ ไอ้คนที่ลากกระเป๋าขึ้นมาว่าเออเนี่ยเนาะอ่าที่จริงอ่ะหนูหนูไม่ได้ book ห้องนี้เนาะหนู book อีกห้องนึงนะที่แบบมันเห็นแบบทั้งภูเขาเห็นทั้งทะเลที่แบบสวยมากเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่แต่ แต่ทีนี้ก็คือแบบแค่พูดให้พี่เขาฟังซึ่งพี่เขาก็ไม่ไม่ได้มีส่วนรู้เกี่ยวอะไรกันอยู่แล้วเนาะเราก็แค่แบบพูดสักพักหนึ่งนะคะมีอ่ามีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นมาแล้วก็คุยกับแฟนเราว่าเออเนี่ยเขาจะ พาไปดูห้องนึงมีสองห้องอะไรอย่างเงี้ยพาไปดูซึ่งมาดูห้องที่เราอยู่ปัจจุบันนี้นะคะ แต่มันไม่ใช่ king bed มันเป็น twin bed นะคะแต่ว่าวิวถามว่าวิวได้ไหมวิวได้ค่ะวิวห้องก็แบบนี้เลย เนาะวิวสวยอยู่นะคะแต่ว่ามองออกไปตรงระเบียงห้องตรงเนี้ยมันก็จะเป็นแบบว่าเป็นอ่าหน้าผาแต่ว่าถ้าออกไปยืนตรงระเบียงห้องอ่ะก็จะเป็นแบบเห็นทะเลแล้วก็เห็นอ่าอ่าหน้าผาเห็นภูเขานะคะก็สวยนะคะแต่ทีนี้เขาก็เลยพา ไปดูอีกห้องหนึ่ง ซึ่งมันเป็นห้องใหญ่มีห้องรับแขกแล้วก็มีห้องนอนอ่างอาบห้องอาบน้ำใหญ่มากเสียดายไม่ได้ถ่ายไม่ได้ถ่าย รูปไว้นะคะช่วงตอนนั้นมัวแต่แบบว่าเอ่อซีเรียสกันอยู่ในเรื่องของการแบบว่าคือทางโรงแรมเขาแบบว่าพยายามจะไม่รับผิดชอบอะไรอย่างเงี้ยคือสามีเราก็เลย บอกกับพี่คนนั้นไปว่าซึ่งเราก็เข้าใจอ่ะคือแบบเขาเป็นพนักงานแล้วเขาต้องมานั่งรับหน้ากับลูกค้าที่แบบว่าฉันจองแบบนี้ไว้ฉันจะต้องได้แบบนี้นะเพราะว่าฉันเสียเงินอัปเกรดวิวไปแล้วอ่ะเออแล้วเธอจะมาให้ห้องฉันที่แบบว่าไม่มีไม่มีวิวเลยตอนแรกจะให้เราไปอยู่ garden view ค่ะทุกคนซึ่ง garden มึงเห็นอะไรมึงเห็นมึงเห็นต้นไม้มึงเห็นอ่าสนามเด็กเล่นกูไม่ได้ book ตรงนั้นนะคะฉัน book sea view นะคะแล้วเสร็จแฟนเราก็แบบว่าฉะกับอ่าเราไม่แน่ใจว่าพี่เขาเป็น manager หรือเปล่าเนาะที่เขาพาเราไปดูเขาบอกว่าฉันน่ะไม่ได้เปลี่ยนแต่ทางเธอน่ะเปลี่ยนทางเธอน่ะเปลี่ยนก็คือทางโรงแรมทางบริษัทเธอแต่ซึ่งไม่ใช่ตัวพี่เขาอะไรเงี้ยแฟนเราก็พูดอย่างเงี้ยแล้วเสร็จพอเขาพาเราไปดูห้องใหญ่ห้องอีกห้องหนึ่งใช่ไหมที่มันเป็นแบบว่ามีห้องรับแขกแล้วก็ห้องนอนด้วยซึ่งเขาไม่ยอมที่จะเสนอห้องที่จะแบบว่าเปลี่ยนห้องให้เราตั้งแต่ตอนนั้นอะไรเงี้ยแต่พอเราย้ายมาห้องนี้ปุ๊บพนักงานกำลังมาปรับเตียงให้นะคะย้ายเป็นสองเตียงสงสารเขามากเลยอะคือแบบแล้วแล้วคือปรับจากสองเตียงให้เป็นเตียงเดียวนะคะแล้วสักพักหนึ่งเขาโทรมาบอกว่าเธอสนใจจะย้ายไปห้องนู้นไหมห้องเขาจะอัปเกรดให้ไปเป็นห้องใหญ่แล้วก็บอกไม่เอาอ่ะเพราะว่ามันมองไม่เห็นวิวอะไรเลยมันอยู่ชั้นสองซึ่งมันสูงกว่าจากห้องนี้ห้องหนึ่งแต่ซึ่งไม่เห็นวิวอะไรเลยนะคะแต่ห้องนี้ก็คือวิวโอเคสุดแล้วแต่ว่าตอนนี้ก็ไม่เป็นไรก็คือแบบอ่าย้ายห้องมาแล้วนะคะก็คืออย่างนี้จากตอนแรกนะคะนี่เตียงจะอยู่ฝั่งนั้นเนาะแต่ตอนนี้เขาย้ายมาไว้แบบสองเตียงก็คือแบบเป็นเตียงใหญ่เลยค่ะทุกคนก็ก็ถือว่าโอเคแต่ว่ามันก็เริ่มต้นที่ไม่ค่อยดีนิดนึงเพราะว่าเราเรามาพักเรามาถึงโรงแรมแล้วก็ต้องแบบอยากพักผ่อนใช่ไหมกว่าเราจะเดินทางตั้งแต่เช้าแหกขี้หูขี้ตาตื่นไปสนามบินนั่งไปนั่งรอที่สนามบินขึ้นเครื่องมาชั่วโมงกว่านั่งรถมาอีกยี่สิบกว่านาทีสามสิบนาทีแล้วก็มารอเช็คอินเช็คอินเสร็จก็มาเจอแบบเนี้ยคือแบบมันมันก็เหนื่อยอยู่แล้วอ่ะมันยิ่งทำให้เราหงุดหงิดไปใหญ่เลยนะคะทุกคนแต่ว่าตอนนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วแหละห้องสวยนะคะเดี๋ยวเราจะมารีวิวโรงแรมให้ฟังนะคะแต่ตอนนี้ก็ให้ดูแบบว่าอ่าวิวห้องวิวไอ้นี่ไปก่อนเนาะสำหรับวันนี้ก็แบบว่าแวะมาดราม่าเล่าให้ฟังเฉยๆเนาะว่ามาถึงกระบี่วันแรกนะคะความรู้สึกเป็นยังไงนะคะทุกคนเดี๋ยวถ้าเกิดไปเที่ยวไหนทำอะไรอย่างเงี้ยนะคะเดี๋ยวก็จะถ่ายรูปถ่ายคลิปมาฝากทุกๆคนนะคะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะคะดราม่าก็จบลงแล้วแหละก็คือไม่อยากยืดเยื้อนะคะก็คือแบบเราไม่ยอมอัพเราไม่อัปเกรดเพิ่มแล้วเอาห้องนี้แหละเพราะว่าสงสารคนย้ายกระเป๋านะคะสงสารเขาไปแล้วค่ะทุกคน